แล้วทำไมเขาให้เอาคนแก่กับเหงือกมาทำวะเนี่ยทำไมไม่เอาแบบ หนุ่มวัยรุ่น <laughs>
อยู่ห้องนี้
เฮ้ย
ที่อยู่ <laughs> เล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
หยิบไปเลยหยิบเพราะมันหยิบได้มันจะขึ้นว่ามีมันมูลค่าเท่าไหร่
เฮ้ย เฮ้ยผมได้ตังค์มาก้อนหนึ่งว่ะก้อนเบ้อเร่อเลย
ก็คือตอนนี้ไม่ได้ช่วยตัวประกันเลยไอ้เฮีย
เอ้ยเอ้ยคอมพิวเตอร์ <laughs> คอมพิวเตอร์ไอ้
<laughs>
เฮ้ย
50 เหรียญ50 เหรียญ
นี่มันนักดับเพลิงหรือโจรวะเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เราเอาไอ้เฮีย ไอ้เฮีย
อะไร
<laughs> เอาล่วง
ดินซุด
สองเหรียญ
แต่เหี้ยมันออกไม่ได้อ่ะ
ไอ้เฮียถังแก๊ส31 เหรียญ
จริงอ่ะ ไม่เล่นเฮ้ยค่อยๆวางสิวะ
<laughs>
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายและคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยดี เด็กๆควรรับชมรับฟังอย่างมีสติทุกครั้ง
มาครับเราอยู่กับเกม Ember โดยเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นหน่วยกู้ภัยหรือนักผจญเพลิงที่จะเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยตามตึกราบ้านช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรจะช่วยผู้รอดชีวิตได้ไหมไปลุยกันเลยครับและก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับไปลุยกันเลยยูฮู
เย้ไปเดินไปเข้าไปที่วงเดินเข้าไปในวง
จงไหนวะ
นี่ไงในวง
เฮ้ยเขาหมดเทศกาลสงกรานต์ไปตั้งนานแล้วไอ้ชาย เล่นอะไรเนี่ย
อย่าพูดเยอะ
เดี๋ยวก็โดนเหรอมึงอ่ะไอสัตว์
อย่าพูดเยอะ
อย่าฉีดน้ำโดนตัวประกันนะไอ้เฮียตัวประกันตายนะกูบอกไว้ก่อน
เอาดี
มันไม่ตามแค่สลบไปเฉย
เออ
มาถึงเอาขวานจามได้เลยปะ
จำเลย
จามหัวกูคนแรกไง
เออจะเป็นอะไรปะวะ
เป็นเพื่อนเพื่อนสลบบอกหยอกหยอกเพื่อนไม่เป็นไร
บ้า ไม่เป็นไรเลย เราทำด้วยความเร็ว
มันมีคนอยู่ในห้องนี้ปะ
แล้วทำไมเขาให้เอาคนแก่กับเหงือกมาทำวะเนี่ยทำไมไม่เอาแบบ หนุ่มวัยรุ่น
คนอยู่ไหน เดี๋ยวต้องปิดสวิตช์ก่อน สวิตช์ไฟอยู่ไหนเนี่ย
ทำอะไรวะ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยคนนั่งขี้ อุ้มมันนี่เลย
ช่วยตัวประกันแล้วนะแล้วก็เอาไปไว้ที่จุดอะแม่งตอนวางโคตรตลกเลย
ฮะ
ตอนวางตัวประกันอะแม่งตลกมากเลย
จริงเหรอไหน <laughs>
เธอ
หืม
ไปไหน
เราไปอยู่
แม่ง
เธอเอาเธอตัวประกันไปส่งไงแม่งตลกมากเลยเธอต้องทำเองเว้ยนี่เธอเอาตัวประกันไปส่ง
ไปอ่ะ
ไม่ใช่ตัวประกันดิ
บอกใครละ
ไม่ใช่ตัวประกันเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย
เฮ้ย เฮ้ยผู้
ไปไปมันตลกมันตลกมาก
ประสบภัยในนอนหัวโยกเลยอะ
เอาไอ้เหี้ยมันปลานี่ไอ้สัตว์ กูสาโอ้ยไม้มันหล่นลงมาแล้วเพื่อน
กำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้แล้ว หมดยัง เหลือกี่คน
มัน ครบแล้วเกินแล้วเนี่ย
มันบอกหกคนไม่เหรอ
มัน5/4แล้วเนี่ยตอนเนี้ย มันมี7 คนป่ะทั้งหมดอ่ะ
แล้วอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อยู่ข้างบนหรือเปล่า
ตอนนี้ไง กูจะบอกผู้โดยสารเฉย
เชี่ยบ้านกำลังจะพังแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้ทำลายไม้ให้หน่อย
ไป
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เออฮอชฮอช ไปเลย
หมดยัง
แล้วมันให้ทำอะไรกัน
โอ้ฮอชฮอช บ้านร้อนยังมากเลย ตอนนี้
ตรงนี้ไปไม่ได้เหรอ
ตรงไหน
ทุกคน
ทุบไงทุบดิ
ทำใจเย็นไว้
ทุบแล้วอ่ะ
ทุบอีกทุบอีก
โหข้างล่างคืออะไรวะน่ะ
มันคืออะไรไหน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 เอาขยับขยับของทุบหน่อยทุบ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 
บอกว่าผู้ประสบภัยไม่ต้องเป็นห่วง
มีคนอีกวะไหนอ่ะ
เรามากันแล้ว
เปิดสวิตช์ไฟหน่อยเปิดสวิตช์ไฟนี้ปึ๊ด
มีคนอยู่
สวย
มีคนอยู่ข้างล่าง
อุ้ย
เอ้ยนี่ไงเราได้ของแล้วเพื่อนไป let's go
ภารกิจครบแล้วเหรอ ช่วยผู้ประสบภัย
มีคนอยู่ข้างล่างอีก
เฮ้ยดับไฟหน่อยดับไฟหน่อยดับไฟหน่อยบีบีดับไฟหน่อย
ตรงนี้ก็มีที่ไว้ของผู้ประสบภัยนะ ดูสิ
ไปน้องเติ้ลค่อยๆเดินนะระวังนะระวังเงินไหม ไปน้องเติ้ลเอาเงินออกไป
รถอยู่ไหน
เชื่อมีคนอีกมันมีคนให้ช่วยอีกหนึ่งคน อยู่ห้องนี้
เฮ้ย
ขี้อยู่
let's go มานี่เลย
<laughs> คนขี้อยู่
ไม่ได้ ต้องช่วยผู้ประสบภัย
เฮ้ยมันเอาของในบ้านไว้ท้ายรถเราได้ปะ
เอา ไอ้เหี้ยคนโดนไม้กระแทกสลบ
<laughs>
จบแล้ว
เป็นไงไปได้ไงอะ
มึงหิ้วไปยังมึงหิ้วคนไปยัง
เที่ยวไปแล้ว เที่ยวไปแล้ว เกินแล้วด้วยเนี่ยที่เราเนี่ย
มันต้องเอาอะไรไปอีกอะไฟล์โบนัสแคช เธอเอาไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
เราเอาไปแล้วแต่ว่ามันหล่นตรงนี้มันเก็บไม่ได้อะ
ฮะ
เนี่ยหยิบไม่ได้อะตังค์มันเข้าไปอยู่ในนี้แล้วอะ
เตะเอาไว้ดิเตะไว้
แต่ไปไม่ได้
เตะไว้ มันติดไม้กั้นทุบดิทุบทุบ
มันก็พังดิ
โอ้ไฟแรงมาก
ทุบ
เราจะเล่นใหม่ไหมหรือยังไง
เดี๋ยวแป๊บ
อะไรอ่ะ
เสียดาย
นึงแป๊บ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 นึงมันต้องเตะไปทางนู้นเตะไปทางนู้น
เสียดายเงินอ่ะ
อย่าเตะไปทางนั้นดิ
เอา
ต้องเตะไปทางนู้นเออเตะไป เตะไปทางอย่าชนน้องเติ้ลเออเออ
นั่น นั่นดีมนั่นดีม
เอาเหรอ เตะไปทางนู้น
ไป เตะ ดันหน่อยดิ ดันนิดนึง
เอ้ยเออ เออ
เอาไป
เนี่ย โบนัสแคชเดทรอยแม่งเลยไหมมันหยิบไม่ได้อ่ะ
What the fuck
ทุบแม่งเลย
อ้าว ไอ้แว่น
เดททอยหนึ่ง
มันมาทำเงี้ย
เรายังไงเราเข้าวงไหมหรือว่ายังไง exit zone มันให้ไป exit zone แล้วอะ
อยู่ข้างหลังนี่ exit zone อะ
แย่จัง
ไม่ใช่เนี่ย
ภารกิจแรกเราจะไม่สำเร็จเหรอ
นี่ exit zone เข้ามาเดี๋ยมาในวงอะ
อ่ะลึกไปไหนอะ
อยู่นี่
ลึกไปอยู่นู่นอ่ะ
แต่ได้อ่ะ
เราก็เจอแล้ว
น้องเติ้ลอุตส่าห์เอามาให้แล้วน้องเติ้ลเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้นทำไม
เออ ทำเพื่ออะไรวะ
มันอยู่ๆมันก็หลุดออกจากมือเองไม่งงมากเดินถือ
ขี้โม้จริงๆเลยน้องเติ้ลอะตั้งใจโยนลงไปใน
เออมือ
no
สีเหลือง
มันต้องการคอนเทนต์ไงเออ
เออ
เราเล่นใหม่อีกรอบไหม
โอ้โห
เล่นใหม่อีกรอบไหมจะได้เงินเอาเงินไปซื้อของได้ไง
ใช
ใช่ป่ะน่าจะได้รางวัลเยอะขึ้นป่ะ
่
ใช่เออใช่เอาเลยเอาเลยเอาเลยเล่นมาเลย
กด replay
ยังไงก็ยังไงก็ง่ายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันด่านแรกไงต้องกอบโกยต้องกอบโกยเว้ย
นี่
เราทำหน้าที่ดับไฟเองเพื่อนเพื่อน
เลยกันเลยครับ
ไปโก
เพื่อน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 ๆเข้าไปช่วยตัวประกันเอานะทุบเลย
ไปนะครับ
เออดับไฟให้ไปวิ่งไปช่วยตัวประกัน
เราจะรับบทเป็น
มันต้องช่วยตัวประกันให้หมดก่อนแน่เลยแล้วเราก็ค่อยถือเงินแล้วก็ไปยืน
นักดับเพลิง อยู่ไหนเอ่ย
ไม่
ใช่ไหม
อาจจะเป็นเพราะเราเดินผ่านตรงจุดตัวประกันวะ
เฮ้ย ขวานอยู่เนาะ ตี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 ในห้องนี้มีอะไรไหม ในห้องนี้ไม่มีอะไร ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์สว เฮ้ยไม่ใช่ คนละเรื่อง
มาแล้วครับหนึ่งคน กำลังไป
ไฟนี่มันจะไม่ยอมมอดเลยใช่ปะ
ปกติมันก็มอดนะ
มันจะแบบมันลงตลอดเลยอะ
ไม่เนี่ย เฮ้ย
ไปไหนล่ะเฮ้ย
เออ
เออ
อันนี้
มันเอาของไปใส่ท้ายรถได้นะใช่ไหมหรือเอาของเอาแบบของมีค่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปิด
จริงเหรอมันมีของมีค่าด้วยเหรอ
นี่ไงเนี่ยวอล1.8เหรียญ
ฮะ
เอาไปใส่ท้ายรถได้ได้ตังค์
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
ดูแล้ว
ของที่ยังมีมูลค่าอยู่อะเอา
อ๋อ
ได้
เช่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้แว่น
ทุกอย่างเลยทุกอย่างที่ยังมีที่มันแบบมีมูลค่าอยู่ที่ยังไม่พังอะ หยิบไปเลยหยิบเพราะมันหยิบได้มันจะขึ้นว่ามีมันมูลค่าเท่าไหร่
เฮ้ย เฮ้ยผมได้ตังค์มาก้อนหนึ่งว่ะก้อนไปเลย ดูดูดู
เฮ้ยเอามาจากตู้เซฟใช่ไหมเอามาจากตู้เซฟใช่ไหม
ใช่ ใช่นั่นแล้ว
เอาไปใส่ท้ายรถเอาไปใส่ท้ายรถ ก็คือตอนนี้ไม่ได้ช่วยตัวประกันเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยคอมพิวเตอร์ <laughs> คอมพิวเตอร์ไอ้
<laughs>
เฮ้ย
50เหรียญ50เหรียญ
นี่มันนั่งดับเพลิงหรือโจรวะเนี่ย เบน
ไอ้เหี้ยลำโพงลำโพง
เฮ้ย
โอ้โหลำเอาไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อะไร
<laughs> เอาล่วง
ดินซุด ไอ้เหี้ยซุด
ไอ้ยตัวประกันยังไม่ครบเลย
เฮ้ยมึงทุบดิ
ทุบอะไรแบกตัวประกันอยู่ไหน
นั่นแหละกูแบกตัวประกันอยู่มึงทุบสิ
โอเค โอเค เบนแล้วเบนตามมา
ไหนวะตรงไหน
เอาทางนี้ก็ได้
ห้องไหนเนี่ยเอ้าไอ้เชี่ยล่วง
ไปไป let's go let's go
เหี้ยมี ambulance ด้วยเผื่อตัวประกันหมดสติ ตัวประกันครบยังเนี่ย
ยังยังยัง
ยังเอ้ยครบแล้วนี่เจ็ดครบแล้วเจ็ดครบแล้ว
ฮะใช่เหรอ
ไฟแคชเราได้ตังค์แล้วนี่
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้ว
เราก็ตอนนี้เราต้องเตรียมกอบโกยครับ
ไม่ขาดอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอคืออะไร
ครบแล้ว
ไฟแคชเราได้ตังค์แล้วนี่
อุ้ยไอ้เหี้ยกอบโกยเลยโคมไฟเนี่ยมึง4.9เหรียญไอ้สัตว์
รู้ได้ไงวะว่าอะไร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 
อุ้ย
มันมีราคาบอกไง
ราคาอะไร
อะไรไม่รู้ว่า20เหรียญนะมันคือลังเหรอลังอะไรก็ไม่รู้20เหรียญ
ไม่เอาดี สองเหรียญ
แต่เหี้ยมันออกไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยถังแก๊ส31เหรียญ
จริงอ่ะ เล่น
ช่องกอบโกยเพื่อน
เฮ้ยถังอะไรวะเนี่ยถังอะไร
ว่า
ถังแก๊ส 31เหรียญนั่นแหละ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ ไม่รู้แต่กลัวพัดลมไปด้วย
เอาไปใส่ท้ายรถ
ไอ้พัดลมเปลวเอาถังร่วง
ไอ้เหี้ย
หรือไม่ได้วะ
ถัง
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆวาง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 นะค่อยๆวาง
ถังถัง
ค่อยๆวาง
เอ้าเบา
เฮ้ยค่อยๆวางสิวะ เฮ้ย7 เหรียญเลยถังเนี่ย ค่อยๆวาง
27ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพัดลมมึงเอาออกไปดิถ้าพัดลมมันถูกอ่ะเอาถังดีกว่า พัดลมมันถูกพัดลมมัน4เหรียญเอง
รีบกอบโกยเร็วกอบโกย
ถังแม่ง30เหรียญ
ไอ้เหี้ยโต๊ะนี้10เหรียญโต๊ะนี้10เหรียญ
นี่มันโจรชัดๆเฮ้ยจ่ายกัน15
เอาไปใส่รถข้างหน้าก็ได้
เหรียญยิดขี้ เอ้าจ่ายกันกูว่า
อย่าพอแล้ว
เฮ้ยมันมีรถ3คัน
ใช่รถสามคัน
จริงเหรอ แจกันมาแล้วแจกันมาแล้ว15 เหรียญ
เฮียเก้าอี้เฮียอะไรวะเก้าอี้20 เหรียญ
เก้าอี้อาจจะค
อี้เป็นโคตรแพง
มหลังจระเข้
เฮ้ย
เดี๋ยวดับไฟให้มึงทุบไม้ไปเพื่อน
โต๊ะกินข้าวหยิบไม่ได้
อีเหี้ยตุ๊กตาหน้าโง่นี่15 เหรียญเลยนะ
เก้าอี้เปิดไม่ได้
เฮ้ยห้องนั่งเล่นนี่มันมีของอะไรที่มันน่าสนใจปะ
4 เหรียญ เฮ้ยแจกันอีกแล้ว15 เหรียญ My God
<laughs>
รวยครับงานแรกก็รวยซะแล้ว
ไอ้เหี้ยถังเนี้ยต้องเอาถังนี้ต้องเอาถังนี้แพง
เฮ้ยถังอันตรายนั่นน่ะ
<laughs> มันแพง
ไอ้ว่านแจกันอีก15 เหรียญ My God แล้วคือผู้ประสบภัยแบบยืนดูแบบไอ้เหี้ยของกู
เมื่อไหร่
เออ
เมื่อไหร่เนี่ยฮะเมื่อไหร่
ของกูเลย
ตรงนี้มีถังอีกสองถังอะ
โอ้โห เป็นเอามากนะเนี่ยบ้านไฟไหม้
เฮ้ยเราไปเหอะไปเหอะพอแล้ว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 
เฮ้ย
มันแบบมันเริ่มไอ้นี่แล้วมันเริ่มลุกลามแล้วไป
เฮ้ยแจกัน
ไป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 
แจกันอีก15 เหรียญพนม กูอยู่มาจะแจกันทั้งนั้นเลยนะ
เฮ้ยถังมันหล่นน่ะ
จะวางดี
เอ้ยถือว่าอยู่แหละมันอยู่ในสีเขียวอยู่มันเป็นสีเขียว
ไอ้สีเขียว
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาทุกคน
เอาแล้วเหรอโอ้ย
เอาละเอาละ
ยังไม่อิ่มหนำสำราญเลย
เรารู้ทริคแล้วเดี๋ยวเราค่อยลองทำใหม่
อ่า ได้ได้ อ้าว
700ไปไง
โอ้ได้สี่ไฟเองว่ะ เรตติ้งสี่
มันช้าไง
อ่ะ แล้วโบนัส cash ได้เท่าไหร่อ่ะ
ลองกด next ไปกัน
โอ้ยแต่ว่าเราได้สี่ไฟเองอ่ะทำไมอ่ะ
ก็เราช้าไงเรา
save อะไร save go เนี่ย
มัวแต่ เนี่ย
save cash
เฮ้ยได้ตังค์เยอะยิ่หายอ่ะ
700